ชาดกว่าด้วยให้ทานไม่ได้เพราะเหตุสองอย่าง อรรถกถา พิลารโกสิยชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา เหล่าพระภิกษุพุทธสาวกได้พรรณนาคุณของพระภิกษุรูปหนึ่งที่เมื่อครั้งเป็นอุบาสกนั้น เป็นผู้ที่มีความยินดีในการให้ทานอยู่เป็นนิจ อุบาสกเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาจึงได้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา แม้เมื่อได้บวชมาเป็นพระภิกษุแล้ว เมื่อได้รับอาหารที่บิณฑบาตมา หากพระภิกษุรูปอื่นไม่ได้อาหารบิณฑบาต ก็จะสละของในบาตรของตนให้พระรูปอื่นฉันก่อน แม้แต่น้ำดื่มก็ยินดีจะสละให้พระรูปอื่นก่อนเช่นกัน เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์มีรับสั่งให้เรียกพระภิกษุรูปนั้นมาตรัสถาม เมื่อพระภิกษุรูปนั้นกราบทูลว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้า พระศาสดาได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนภิกษุรูปนี้เป็นผู้ไม่มีศรัทธา ไม่มีความเลื่อมใส แม้แต่หยดน้ำมันก็ไม่เอาปลายหญ้าคาจิ้มให้ใคร เมื่อได้รับการขัดเกลาจากพระโพธิสัตว์แล้ว จึงกลายเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในการให้ทานมาทุกภพทุกชาติ แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี มีเศรษฐีตระกูลหนึ่งที่ร่ำรวยมาก เมื่อเศรษฐีต้นตระกูลได้สิ้นอายุขัยไป ผู้เป็นลูกชายก็ได้รับช่วงสืบต่อทรัพย์สมบัติและกิจการ ซึ่งเศรษฐีผู้ที่รับช่วงต่อนี้ก็เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยในการให้ทาน ได้ตั้งโรงทานใหญ่ ทำทานแก่ผู้ตกยากตลอดชีวิตของตน และก่อนที่จะหมดอายุขัยนั้น ก็ได้ให้โอวาทแก่ลูกของตนว่า ให้เป็นผู้ที่ทำทานต่อไปอย่าได้ละเลิกการทำทานเด็ดขาด พอสิ้นอายุขัยแล้วก็ได้ไปบังเกิดเป็นท้าวสักกะณภพดาวดึงส์ ซึ่งลูกหลานของเศรษฐีนี้ก็เป็นผู้ที่ยินดีในการให้ทานเหมือนบรรพบุรุษถึง5ชั้น เมื่อสิ้นอายุขัยก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในเทวโลก แต่ลูกหลานในชั้นที่6นั้น เป็นผู้ที่ไม่มีศรัทธาในการให้ทาน เป็นคนตระหนี่ มีจิตใจหยาบกระด้าง เขาให้คนรื้อโรงทานเผาซะ ให้คนโบยตี ไล่พวกยาจกที่มาขอทาน แม้หยาดน้ำผึ้งก็ไม่แบ่งให้ใครแม้จุ่มด้วยปลายหญ้าคา ในกาลครั้งนั้น ท้าวสักกะเทวราชที่ประทับอยู่ณภพดาวดึงส์ได้ตรวจดูบุพกรรมของพระองค์ว่าลูกหลานของท่านยังคงให้ทานอยู่หรือเปล่าหนอ ก็ได้ทราบว่าลูกของท่านบำเพ็ญทานได้เกิดเป็นจันทเทพบุตร ลูกของจันทเทพบุตรได้เกิดเป็นสุริยเทพบุตร ลูกของสุริยเทพบุตรได้เกิดเป็นมาตาลีเทพบุตร ลูกของมาตาลีเทพบุตรได้เกิดเป็นปัญจสิขาเทพบุตร แต่ลูกหลานในชั้นที่6นั้นได้ตัดวงทานด้วยการเผาโรงทานเสียแล้ว พระองค์จึงทรงดำริว่าจะขัดเกลาเศรษฐีผู้นี้ จึงมีรับสั่งให้เทพบุตรทั้งสี่มาเข้าเฝ้า แล้วก็พากันเสด็จไปยังกรุงพาราณสีณโลกมนุษย์ โดยทุกองค์ได้แปลงอัตภาพเป็นพราหมณ์ ขณะนั้นเศรษฐีที่เป็นลูกหลานชั้นที่6ของท้าวสักกะ ผู้มีชื่อว่าพิลาระโกสิยะ ได้กลับจากการไปเข้าเฝ้าพระราชามา ท้าวสักกะเป็นผู้เข้าไปที่เรือนของเศรษฐีก่อนเพื่อขออาหาร เศรษฐีปฏิเสธและไล่ให้ไปขอที่อื่น ท้าวสักกะจึงตรัสว่า ข้าแต่ท่านเศรษฐี ข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์ ข้าพเจ้าจะกล่าวคำสรรเสริญท่าน เศรษฐีตอบว่า เราไม่ต้องการความสรรเสริญ จงไปซะ อย่ามายืนอยู่ตรงนี้ ท้าวสักกะทำเป็นไม่ได้ยินคำของเศรษฐี ได้กล่าวออกมาว่า บุคคลให้ทานไม่ได้ด้วยเหตุ2อย่างนี้ คือ 1. มีความตระหนี่ 2. มีความประมาท บุคคลผู้เป็นบัณฑิต ผู้รู้แจ้งเช่นท่าน เมื่อต้องการได้บุญก็ควรให้ทาน เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นท่านจงเข้าไปนั่งในเรือนเถิด จะได้ทานหน่อยนึง ท้าวสักกะได้เข้าไปนั่งสวดสรรเสริญอยู่ในเรือนของเศรษฐี ลำดับนั้น จันทเทพบุตรก็ได้เข้ามาขออาหารจากเศรษฐีเหมือนกัน และเมื่อเศรษฐีกล่าวปฏิเสธ จันทเทพบุตรจึงได้กล่าวว่า ท่านมหาเศรษฐี เราเห็นพราหมณ์คนหนึ่งนั่งอยู่ในเรือนของท่าน เห็นจะมีสวดพราหมณ์กระมัง เราจะเข้าไปสวดบ้าง แต่เศรษฐีไม่ยอมให้เข้าไป จันทเทพบุตรจึงกล่าวว่า คนที่ตระหนี่มักจะกลัวความยากจน กลัวความอดอยาก จะไม่ให้อะไรอะไรแก่ใครเลย ซึ่งนั่นแหละจะเป็นภัยแก่ตน เพราะถ้าไม่ให้ผู้อื่น ก็จะไม่ได้รับจากผู้อื่นเช่นกัน เมื่อเกิดโลกหน้าก็จะกลายเป็นผู้ที่ยากจนที่สุด ผู้เป็นบัณฑิตพึงกำจัดความตระหนี่ พึงให้ทานเถิด เพราะบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า เศรษฐีเมื่อได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่า ท่านจงเข้าไปนั่งในเรือนเถิด จะได้ทานหน่อยนึง จันทเทพบุตรจึงได้เข้าไปนั่งในเรือนของเศรษฐี โดยนั่งใกล้กับท้าวสักกะ ต่อจากนั้นสุริยะเทพบุตรผู้ซึ่งทิ้งช่วงเวลาให้ล่วงไปหน่อยนึง ก็ได้เข้ามาขออาหารกับเศรษฐี เมื่อถูกปฏิเสธก็ได้กล่าวว่า ขึ้นชื่อว่าทาน บุคคลให้ได้ยาก เพราะต้องกำจัดความตระหนี่เสียก่อน จึงจะให้ได้ เพราะเหตุนั้นการไปจากโลกนี้ของสัตบุรุษกับอสัตบุรุษจึงต่างกัน อสัตบุรุษผู้ไม่รู้จักผลของการให้ทานย่อมไปนรก ส่วนสัตบุรุษย่อมได้ไปสวรรค์ เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นท่านจงเข้าไปนั่งในเรือน รวมกับพวกพราหมณ์ที่มาก่อนนั่นแล้วเถิด จะได้ทานหน่อยนึง สุริยะเทพบุตรจึงได้เข้าไปนั่งในเรือนของเศรษฐี มาตาลีเทพบุตร ซึ่งเป็นเทพบุตรองค์ที่สี่ก็ได้ปล่อยให้เวลาล่วงไปหน่อยนึงเหมือนกัน แล้วก็มาขออาหารจากเศรษฐี เมื่อเศรษฐีตอบปฏิเสธ มาตาลีเทพบุตรก็ได้กล่าวว่า ผู้เป็นบัณฑิตบางพวกย่อมแบ่งปันถึงแม้จะมีน้อย แต่บางพวกแม้มีมากก็ไม่แบ่งปันให้ใครเลย ทักษิณาทาน แม้ข้าวสักทัพพีเดียวที่บุคคลให้แล้ว มีค่าเสมอการให้จำนวนตั้งพัน เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นท่านจงเข้าไปนั่งที่เรือน รวมกับพวกพราหมณ์ที่มาก่อนแล้วนั่นเถิด จะได้ทานหน่อยนึง มาตาลีเทพบุตรจึงได้เข้าไปนั่งในเรือนของเศรษฐี ต่อจากนั้นปัญจสีขาเทพบุตรซึ่งเป็นเทพบุตรองค์สุดท้าย ได้ปล่อยให้เวลาล่วงไปหน่อยนึง แล้วก็เข้ามาขออาหาร เศรษฐีก็กล่าวปฏิเสธเหมือนกับที่ปฏิเสธเทพบุตรทุกองค์ ปัญจสิขเทพบุตรจึงกล่าวว่า ผู้ใดเที่ยวไปขออาหารมา ผู้นั้นได้ชื่อว่าประพฤติธรรม นอกจากนี้บุคคลผู้เลี้ยงบุตรและภรรยาของตน แม้ของให้ทานมีน้อย ก็ยังเฉลี่ยให้แก่สมณะและพราหมณ์ บุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติธรรม คนบางพวกที่เบียดเบียนสัตว์ให้ลำบากบ้าง ฆ่าให้ตายบ้าง ทำให้เศร้าหมองบ้างแล้วจึงให้ทาน ทักษิณาทานนั้นจึงชุ่มไปด้วยน้ำตา ผลบุญจึงไม่ถึงเสี้ยวแห่งผลทานที่คนเข็ญใจให้แล้วโดยชอบธรรม เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นท่านจงเข้าไปนั่งที่เรือน รวมกับพวกพราหมณ์ที่มาก่อนแล้วนั่นเถิด จะได้ทานหน่อยนึง ปัญจสิกขาเทพบุตรจึงได้เข้าไปนั่งในเรือนของเศรษฐี ท่ามกลางเทพบุตรทั้งสี่ที่ได้เข้ามานั่งอยู่ก่อนแล้ว ลำดับนั้น พิลาระโกสิยเศรษฐีได้เรียกทาสหญิงคนหนึ่งเข้ามา สั่งให้ไปนำข้าวลีบมามอบให้แก่พวกพราหมณ์คนละทนาน แล้วบอกให้พราหมณ์ทั้งหลายเอาข้าวเปลือกนี้ไปหุงเอาเอง พราหมณ์ทั้งหลายกล่าวว่า ข้าแต่ท่านเศรษฐี พวกเราไม่ต้องการข้าวเปลือก พวกเราไม่จับต้องข้าวเปลือก เศรษฐีจึงให้นางทาสีนำข้าวสารมามอบให้ เมื่อพราหมณ์ทั้งหลายกล่าวว่า ข้าแต่ท่านเศรษฐี พวกเราไม่รับของดิบ เศรษฐีจึงบอกให้นางทาสีไปคดข้าวที่ให้สำหรับวัวกิน ใส่กะลามะพร้าวไปให้แก่พวกพราหมณ์ นางทาสีก็ได้กระทำตามนั้น เมื่อพวกพราหมณ์หรือเทพบุตรแปลงทั้งหลายได้ปั้นข้าวเป็นคำๆใส่ปากแล้ว ก็ทำท่าทีตาเหลือกเพราะข้าวติดคอ แกล้งตายกันทุกคน นางทาสีตกใจวิ่งกระหืดกระหอบไปรายงานเศรษฐีผู้เป็นนาย พิลาราโกสิยเศรษฐีนั้นเกรงว่าคนทั้งหลายจะติเตียนว่าตนนั้นเป็นคนใจแคบ จึงสั่งให้นางทาสีเอาข้าวสาลีที่หุงแล้วอย่างดีไปเปลี่ยนข้าววัวที่อยู่ในกะลามะพร้าวนั้น แล้วเศรษฐีก็ร้องเรียกผู้คนที่เดินผ่านมาบนถนนมาบอกว่า ท่านทั้งหลายดูเอาเถิด ข้าพเจ้าให้นางทาสีนำอาหารอย่างดีมาให้พราหมณ์ แต่พราหมณ์นั้นละโมบ กินคำใหญ่จึงทำให้ติดคอตาย ท่านทั้งหลายจงรู้ไว้ว่าไม่ใช่ความผิดของเรา พวกชาวบ้านพากันมามุงดูพราหมณ์นอนตาย แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ฝ่ายพราหมณ์เมื่อเห็นว่ามีคนมามุงดูกันมากมายแล้ว พราหมณ์ทั้งหลายก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็กล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงดูไว้ เศรษฐีผู้นี้กล่าวเท็จ เขาได้ให้นางทาสีนำข้าวสำหรับวัวมาให้พวกเรากิน พอพวกเราแกล้งทำเป็นข้าวติดคอตาย เขาก็ได้ให้นางทาสีไปเอาข้าวสาลีอย่างดีมาเปลี่ยน ผู้คนเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ฮือฮา พากันติเตียนเศรษฐี ชายคนหนึ่งได้กล่าวออกมาว่า เศรษฐี ท่านทำวงตระกูลของตัวเองให้พินาศ ทั้งเผาโรงทาน ทั้งสั่งขับไล่พวกยาจก แล้วยังเอาข้าววัวมาให้พวกพราหมณ์กินอีก เมื่อท่านจะไปปรโลก เห็นทีท่านจะเอาสมบัติในเรือนของท่านผูกคอไปด้วยกระมัง ขณะนั้นท้าวสักกะในร่างพราหมณ์ได้ถามผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่า พวกท่านทั้งหลายรู้ไหมว่าทรัพย์ในเรือนพิลาราโกสิยเศรษฐีนี้เป็นของใคร เมื่อผู้คนตอบว่าไม่รู้ ท้าวสักกะจึงเล่าเรื่องราวการให้ทานของเศรษฐีตั้งแต่ต้นตระกูลให้ฟัง และขณะที่กำลังเล่าอยู่นั้น เพื่อตัดความสงสัยของมหาชน เทพบุตรทั้งหลายรวมทั้งท้าวสักกะก็ได้คืนอัตภาพเดิม แล้วเหาะขึ้นไปในอากาศ ยื่นเปล่งรัศมีงามรุ่งเรืองอยู่ด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่ แล้วท้าวสักกะก็ได้ตรัสว่า พวกเราละทิพยสมบัติของตนมา ก็เพื่ออนุเคราะห์พิลาราโกสิยเศรษฐีผู้มีจิตใจต่ำช้าลามก ผู้สืบสกุลวงคนสุดท้ายนี้ ถ้าเขาไม่ให้ทานไม่รักษาศีล จะพึงไปเกิดในนรก แล้วท้าวสักกะก็ได้ประกาศคุณแห่งทาน ได้แสดงธรรมแก่มหาชน และได้สอนให้มหาชนดำรงตนอยู่ในศีลห้า มหาชนทั้งหลายแม้พิลาระโกสิยเศรษฐีก็ได้ประคองอัญชลีขึ้นเหนือเศียร พิลาระโกสิยเศรษฐีได้ให้ปฏิญญาแก่ท้าวสักกะว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่ทำลายวงตระกูลที่มีมาแต่โบราณ จะบำเพ็ญทาน จะให้อาหาร น้ำดื่ม และไม้ชำระฟันแก่ผู้อื่นก่อน แล้วตนจึงจะเป็นผู้กินทีหลังผู้อื่น แล้วท้าวสักกะพร้อมทั้งเทพบุตรทั้งสี่ก็ได้กลับสู่วิมานของตน ส่วนพิลาระโกสิยเศรษฐีนั้นก็ได้ดำรงตนอยู่ในศีลทาน ตามที่ตนตั้งปฏิญญาไว้จนสิ้นอายุไข เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า เศรษฐีในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุผู้เป็นทานบดีรูปนี้ จันทเทพบุตรได้มาเป็นพระสารีบุตร สุริยเทพบุตรได้มาเป็นพระโมคคัลลานะ มาตาลีเทพบุตรได้มาเป็นพระกัสสปะ ปัญจสิขะเทพบุตรได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนท้าวสักกะเทวราช คือเราตถาคต